เย็นไม่มี ชื่อว่าไฟหรือปราณี ใครเล่า มันจะใช้ dynamic ตลอดเวลา
เห็นไหม
อารมณ์เพลงมันเปลี่ยนตลอดเหรอคะ
สุดยอดสุดยอด
คนลุกแล้ว
พี่
ยอด
ขอพี่ตู่นะขออนุญาตได้ไหมคะ
ขอดีๆนะขอดีๆนะ
เราเคยมีชายหนุ่มเขาพาเราไป แล้วก็เราประทับใจมากๆเลยวันนั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยนะว่าจะมี คุณนันทิดามาโชว์ด้วยที่ดุสิตธานีเราได้ยินเสียงเพลง Kiss Me Another ขอแบบหน่อยได้ไหมแล้วแบบที่สุด
แล้วเธอได้คิดเขาเปล่า
มันก็นั่นแหละ
ได้จับจ้วงมั้งหรือเปล่า
เขาคิดเราก็คิด
จำได้หน่อยนะ หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวช่วยช่วยหน่อยนะ
อะไรอะไร
โอเค Kiss me another, kiss me another, kiss me another kiss.
เนี่ยเนี่ยคือมาดเขาเลยนั่นแหละ
Hold me another, hold me another, hold me another like this. And the words in time, and the music and it's hot. Kiss me another, kiss me another kiss. ว่าอย่างน้อยน้องฉันได้ first kiss มันนะ โอเคฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยโอเค
ด้วยเพลงเพลงนี้
นั่นล่ะโอเค
อ่าครับผมนะครับด้วยเรื่องราวกับ
โอเค
request ทางนู้นไปละ
โอเค
ขยับมาทางอามาลองเป็นพี่ตู่บ้างดีกว่า
พี่ใหญ่ขาพี่ใหญ่เนี่ยนะคะตุก็ชอบพี่หญิงร้องเพลงไทยโบราณก็คุณย่าศรีนวลแก้วบัวสายไงคะอะไรเงี้ย
ค่ะ เพลงไทย ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เลยอยากจะฟังเพลงอย่างจันเจ้าขาอะไรเงี้ยจะไหวไหมพี่
เออน่า อายน่า อายน่าขันจริงนะจัน เจ้าขา
ขยับมาสิเจ้าค่ะ เราจะ
จะกระซีกระซิก
กระริกระรื่น
กระริกระรื น ชื่น ชื่นใจ
คุณย่าเป็นพระเอกค่ะ
คุณย่าพี่ตู่ค่ะ
เราถึงเข้าไปก็ลอกก็ติดตัวเองไง ใช้ผู้หญิงเป็นผู้ชาย
ก็ฝากมาค่ะค่ะ
อ๋อ อ่าจากพี่ใหญ่แล้วน้องเล็กเลยครับ
ผู้หญิงร้องเพราะ คนนี้ความสามารถรอบตัวเหมือนกัน
โอ้ย
คือจะได้เห็นอะไรที่ว่าแบบ จำได้ไหมเราเคยขึ้นเวทีด้วยกันแล้วไอ้ก็ชอบเพลงที่อยู่ร้องอ่ะ
เพลง
ลาลา
อ๋อโอ้ยยังจำเพลงนั้นได้อยู่เหรอ
อะไรนะ แล้วหลังจากนั้นพี่ไม่ได้ยินอีกเลย
ลาลา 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 ลา ลา ลาลา อุ้ยจบแล้วแค่นี้
ต่อ อ๋อ
พี่หญิงพี่หญิงแล้วคะพี่หญิงจะขอเพลงอะไรพี่อ้วน
อ่ากลับมาทางพี่ใหญ่บ้างเลย
สูตรพี่ชอบเขาเวลาเขาสนุกสนุกอะนะเขาร้องเพลงอะไรสนุกไหม ตอนเขาออกมาแล้วเขาเขากลายกลายเป็นนักร้องลูกทุ่งอะจำได้ไหมสมัยหนึ่งอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
เอ่อ
แล้วเราเขาได้แผ่นเสียงทองคำรุ่นเดียวกับปีเดียวกับพี่
อืม
อืมอืมจริงเหรอพี่เพลงค่อยว่าไม่บอกเหรอตอนนั้นเหรอ
อ่า ใช่ไหมอ่า อ่าใช่
พี่รู้ไหมเพลงนั้นน่ะตุงงอนนะแล้วคุณสวงสันติที่แต่งเพลงนี้บอกว่าร้องให้พี่หน่อยเถอะ ไปร้องเทคเดียวกังเงากังงอดปิดประตูปั้งเดินขึ้นไปแล้วเมื่อยามกินมันก็บ่ได้นั่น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 ว้าวไม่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 ร้องทั้งสองทั้งสามเสร็จก็เดินกลับบ้านเลยไม่อยากร้อง
ทำไมครับ
ผมกดเพลงนี้ได้รางวัล มันสับสนไปหมดเลยนะได้รางวัลอ่ะเพลงที่ตั้งใจร้องนี่ไม่ได้เลยนะชวดหมด
ทำทำไมครับทำไมตอนนั้นถึงแบบไม่ไม่อยากร้อง
คือเราไม่เหมาะกับร้องเพลงลูกทุ่งอะพี่คือเสียงเราเราเป็นนักร้องไทยสากลแล้วเราร้องก็ได้แค่นี้เดียวเราไม่ได้ร้องแบบว่าเหมือนอย่างลูกทุ่งสักทีเดียว
ครับ
มันจะต้องมีการเอื้อนใช่ไหมถูกไหมคะมีลูกคอให้ได้อะไรอย่างนี้ให้มันให้มันลงอะ
วันนี้ขอสักหน่อยได้ไหมครับพี่หญิงขอพี่หญิงขอ
พี่ขอจริงเหรอ
เอาเอาร้องแบบตั้งใจด้วยนะ
สำคัญตรงนี้เลยแหละ ไม่ใช่เดี๋ยวแบบตอนพูดว่า
ใจเดี๋ยวมันไม่ hard sell โอเคโอเคโอเค เมื่อยามกินมันก็บ่ได้นอน เมื่อยามนอนมันก็กินบ่ได้ เมื่อยามมามันก็บ่ได้ไป เป็นยังไงถึงได้เป็นอย่างนี้อ่ะอ่ะ
อ่านะครับ
ค่ะ
พี่ใหญ่ครับขอ
ไม่ใช่ค่ะพี่
พี่อยากให้น้องร้องเพลงที่มีอารมณ์อย่างเพลงคิดถึงเนี่ย คิดถึงของคุณชัยรัตน์เนี่ยพี่ชอบหนูร้องมากเลยค่ะ
คิดถึงอะไรนะ
โอ้ยเดี๋ยวก็น้ำตา น้ำตาร่วง
คิดถึง
เพลงนี้มันมีอดีต
อ๋อไอคนที่พาไปดูคลิปนะด้วยนะครับ
ที่ชัยรัตน์เขาเห็นหงอยๆ จากที่แบบ Kiss Me Another Kiss Me Another เขาก็เลยแต่งออกมาเป็นตราตรึงถึงดวงใจ เอนกายอิงซบไออุ่น ถ้าโลกหยุดหมุน ฉันและคุณคงอยู่ใกล้กัน
ไปแล้วปล่อย
นี่เป็นนี่เป็นเพียงแค่ sample ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวโชว์ปิดท้ายครับ ทั้ง สาม จะขึ้นโชว์ด้วยเพลงเพลงเดียวกัน แล้วก็จะตั้งทั้งร้องทั้งเต้น
จะเลือกเพลงไหนให้มันคู่ควรดีคะ
เพลงอะไรดีคะ
เพลงอะไรดีคะสำหรับโชว์สุดท้าย
สี่สิบปี
ช่องสาม
ช่องสาม
เดี๋ยวก็ไปเจอกันกับเพลงสเวเลยสิ
นี่ มาเลยว่าดูตอนนี้ยักย้ายใส่สะโพกเนี่ยมันนิด
ไม่ยอมกันแน่ๆค่ะ
ตรงนี้ตรงนู้นเนี่ยที่กว้างๆครับ แล้วจะดูว่าสเวในเวอร์ชันของสามสาวนี้จะเป็นอย่างไร ไปเวทีนู้นเลยครับ
When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with me. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me.
Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have a magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sounds of violins long before it begins. Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me, take me, thrill me, hold me, bend me, ease me. You have a way with me. Hey, yeah, sway me. Ooh. Sway me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I go weak. I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me true as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Make me through as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Make me through as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me, sway me, sway me now.
โอ้โห แบบว่า อย่าบอกใครใช่ไหมครับว่าวันนี้แบบว่าเต็มที่ขนาดนี้
เชิญด้านหน้านิดนึงค่ะ โอ้ยเยี่ยมมากๆอ่ะ
สุดยอดมาก
สุดท้ายให้ทั้งสามท่านฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าค่ะ
จริงๆแล้วพี่ตู่กับพี่อ้วนจะมีคอนเสิร์ตนะคะด้วยกันซึ่งเราไม่เคยได้มีคอนเสิร์ตด้วยกันเลยมันนานมากแล้วนะคะอ้วน
ใช่เลยค่ะ
Dream Girl
Dream Girls เขาวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ที่
ที่หอประชุมธรรมศาสตร์ค่ะ
ธรรมศาสตร์นะคะ
ครับพี่หญิงครับ
ติดตามกันได้
ค่ะ
ก็ไม่ชวนพี่ด้วยเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเรารอ
ไม่แล้วมีข้อแม้ว่าต้องชุดนี้ด้วยนะครับพี่
ได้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 เอาไว้รอไปก่อนให้พี่แข็งแรงเพราะช่วงนี้ไม่สบายไง
อ่าฮะ
ค่ะ
อ๋อ
นะคะ แต่ว่าเรื่องผลงานนั้นก็อย่างที่คุยกับน้องๆอยู่นะคะว่าเราก็เป็นเป็นคนร้องเพลงแล้วก็อยากเปิดโรงเรียนสอนร้องเพลงกับลูกสาวพี่อะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เรียนทาง Voice เหมือนกันแต่คงต้องใช้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งตอนนี้ไปนี่ก่อนไปไปอะไรนะ
อือหือ
Star Maker ก่อน
คืออ้วนอ่ะ
เดี๋ยวต่อมาจะ Star is Born
ครับผมนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆทั้งสามท่านนะครับเรามีดอกไม้สวยๆจาก Miss Lily Flower มอบให้ครับครูอ้วนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้พี่หญิงนะคะโทษนะคะ นี่ของพี่ตู่นะคะชอบ
แล้วก็รวมถึงสวยแบบนี้ใช่ไหมครับครบทีมแบบนี้เอาไปเป็นที่ระลึกครับนี่เล
ค่ะ ค่ะ อื
ย
ม
อ่า
นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีผลิตภัณฑ์การนิเย่ไลท์ไอโลออนมอบให้ด้วยค่ะ ขออนุญาตมอบให้พี่ใหญ่นะคะ ให้พี่หญิงค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่สุ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรค่ะ จาก Pretty Little Thing โอลานอและ Surface ค่ะ
ครับผมสัปดาห์นี้นะครับเป็นการเฉลิมฉลอง สี่สิบ ปีในด้านของนักร้องครับผมสัปดาห์หน้าครับเราจะได้รับเกียรติจากผู้จัดมือทองเลยทีเดียวนะครับจะมาเปิดเผยเรื่องราวว่าจะได้ละครเด็ดๆแต่ละเรื่องเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
พลาดไม่ได้สัปดาห์หน้าบ่ายโมงตรงกับ Star Stage วันนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บางวันเนี่ยนักแสดงไม่มา คือนัดแล้วก็ไม่ค่อยมา พี่ลากมาในห้องส่งเลยนะ ไก่นัดเวลาแล้วนะคะ นัดเขาเก้าโมงเช้า ถ้าเขาไม่มาไก่ไม่ทราบ เป็นพยานด้วย
จัดฉากงานเลี้ยงใหญ่ คนเป็นร้อยอะแต่ว่าเขาไม่มาแต่เราทำอะไรไม่ได
ตอนนี้ เอสเอ็มเอส ทางบ้านคงขึ้นแล้วล่ะครับแล้วคนค้นนั้นเป็นใครจากเรื่องอะไรครับอะไรเงี้ย
คือใคร
โอ้ ยามราตรี